และที่สำคัญก็คือ ถึงแม้ว่าครอบครัวของเรา หรือว่าคนรอบข้างของเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่เราเป็นแบบนี้ ก็ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกนะ สิ่งที่เราต้องสนใจก็คือตัวเอง อะไรก็แล้วแต่เราก็มีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่เราอยากจะเป็น สุดท้ายแล้วพวกท่านก็ไม่สามารถบังคับในสิ่งที่เราชอบได้ เราชอบที่จะเล่นเกม ทำคลิปตัดต่อ พ่อแม่เราก็ไม่ค่อยชอบเราหรอก แต่เราก็ไม่สนใจ ไม่ว่าท่านจะพูดอะไรก็ตาม ก็ไม่สามารถทำลายความชอบของเราลงไปได้ ทุกคนน่ะมีความฝันกันหมดแหละ เราก็มีเหมือนกัน ความฝันที่ยิ่งใหญ่ เราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆ หรือว่าน้องๆทุกคนที่กำลังทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เรามาพยายามด้วยกันนะ ถ้ามีคนมาดูถูกเราหรือว่าแบบพูดจาด้อยค่าเราอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องไปฟังนะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอย่าไปฟังคำเหล่านั้นดีกว่าเนาะ